สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ช่องสาวปลอด Ford Promotion นะคะวันนี้สาวมี ตัว เอเวอเรสต์นะคะ ตัวไทเทเนียมพลัสนะคะ เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะคะ แรงม้าอยู่ที่180 แรงม้านะคะ ราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะคะ มาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ คันนี้แต่งจัดเต็มมากๆนะคะ ทั้งไฟท้ายและก็ไฟกันชนท้ายนะคะ แปลกใหม่นะคะ ไม่มีที่ไหนเหมือนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นกระจังม้ามัสแตงนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็น ม้ามัสแตงลูกค้าเลือกนะคะ request มานะคะ แล้วก็มีไฟ3จุดให้แบบนี้นะคะ หล่อเท่มากๆนะคะคันนี้ นะคะ แล้วก็ ฝากระโปรงหน้านะคะ ก็เป็นเช่นเคยนะคะ ก็คือจะมีตัวอะไคลิกนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตรงนี้ตัดกับสีดำด้านก็สวยหล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ ตัวไฟนะคะเป็นปี 2020 ก็คือไฟหน้าก็จะเป็น Bi LED เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะเป็นโคมเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight นะคะ ตรงนี้วิ่งตอนกลางวันนะคะ ตัวนี้สาว ครอบตัว ครอบไฟหน้าให้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีดำด้าน ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ดัดตัดสีดำขาวก็สวยดอกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ดัดดำด้านตัดขาวก็เท่นะคะ ออกแนวทรงสปอร์ตหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนกันชนหน้านะคะ ตัวนี้ใช้พ่นนะคะ เป็นงานพ่นกันชนหน้า เป็นกันชนหน้าสีดำด้านนะคะเนี่ยค่ะ ตัดกับสีขาวก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้านะคะ ทั้งหมด4จุดก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัดกับสีขาวขึ้นกันมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็คือคิ้วล้อลูกค้าเลือกเป็นตัวคิ้วล้อ3นิ้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ งานค่อนข้างจะพรีเมียมมากนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆเลยเนี่ยค่ะ งาน ปราณีตมาก ตัวนี้คือรับประกันจากศูนย์นะคะ ชุดแต่งทุกชิ้นเราแต่งจากที่ศูนย์นะคะ แล้วก็รับประกันนะคะ เคลมได้ที่ศูนย์ได้เลยนะคะ ของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ส่วน ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็ก27555 ขอบ 20 นะคะ ลายเวเปอร์นะคะ สีดำเงาสวยหล่อมากๆนะคะ พร้อมยาง BF นะคะ ยาง BF Goodrich นะคะ All Terrain นะคะ ก็คือขับได้ทุกสภาพถนนนะคะ เข้ากับสีตัวรถมากๆนะคะ แล้วก็ขับได้ค่อนข้างจะดีนะคะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราก็รับประกันจากศูนย์เหมือนกันนะคะสำหรับตัวแม็กนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนครอบแก้มข้างนะคะครอบกระจกหูช้างนะคะ ก็ปกติจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้เราครอบให้เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ นะคะ ครอบแก้มข้างนะคะ แล้วก็ครอบกระจกหูช้างนะคะ แล้วก็เป็นตัวรองเบ้ามือจับที่เพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็เป็นมือจับก็ครอบตัวนี้ใช้งานครอบนะคะ เป็นครอบสีดำเงาเผื่อลูกค้าเบื่อก็สามารถถอดแล้วก็ใช้งานตัวเดิมได้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมให้อีกนะคะ ตรง บันไดข้างนะคะ บันไดข้างลูกค้าอยากได้เป็นสีดำนะคะ ปกติมันจะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นงานพ่นนะคะพ่นเป็นสีดำด้านเลยนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวราวหลังคานะคะนี่ก็เป็นงานพ่นเหมือนกัน ปกติจะเป็นสี เงินนะคะ ตัวนี้เราพ่นให้เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้า request มาสาวจัดให้นะคะ ครบชุดเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยกันสาดนะคะ ที่เพิ่มเติมให้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวครอบฝาถังน้ำมันเช่นเคยนะคะ เป็นสีดำด้านเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ สาวติดตัว wrap สติกเกอร์หลังคาให้นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ติดครึ่งคันตรงนี้ นะคะ งานค่อนข้างจะพรีเมียมมากนะคะ ฝีมือ โอเคเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนที่หล่อสุดๆเลยนะคะ คือจะเป็นงานไฟนะ ตัวนี้คือแต่งชุดไฟ GLC นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ สวยหล่อมากๆ ตัวนี้คือเป็นไฟวิ่ง3 step นะคะ ตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวพี่สาวเปิดให้ดูกลางวันมันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ เพิ่มไฟตรงนี้เท่หล่อมากๆนะคะ แล้วก็ตัว ไฟกันชนท้ายนะคะ เป็นรูปตัว C เป็นไฟทับทิมนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึงนะคะ เท่มากๆนะคะ ตรงส่วนตรงนี้ แล้วก็ คาดไฟท้ายเช่นเคยนะคะ ก็คือเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้เป็นวิ่ง2 step นะคะ มีสีแดงกับสีขาวสลับกัน เดี๋ยวสาวไปเปิดให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดู เทสท่อให้ดูนะคะ มีไฟก็ถ้าเป็นไฟเลี้ยวก็จะวิ่งแบบนี้เลยค่ะ เป็นเหมือนตัวรถตัวเบนซ์นะคะ GLC นะคะ สวยหล่อมากๆนะคะ ตัวนี้ทำพิเศษให้สำหรับคันนี้เลยนะคะ มีคันเดียวของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ไฟทับทิมเป็นรูปตัว T แบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มตัวท่อนะคะ ตัวนี้ท่อเป็นท่อเนี่ยให้ฟังเสียงท่อนะคะท่อจะเป็นท่อ SKS นะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะคะ เปลี่ยนให้ยกเส้นเลยนะคะ แล้วก็ของเก่าคืนให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้มีเสียงท่อที่นุ่มนวลขึ้นนะคะ ก็ฟังดูแล้วจะไม่เสียงดังมากนะคะ จะนุ่มนวล นะคะนี่ให้ฟังเสียงท่อ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ลูกค้าดูแล้ว ชอบใจสนใจทักหาสาวได้เลยนะคะ เดี๋ยวแต่งหล่อให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูภายในกันบ้างนะคะ นี่ภายในก็ตัวนี้เป็นพรม 5D นะคะ ที่สาวปูให้นะคะ ตัวนี้คือลูกค้าเลือกได้เป็นสีดำได้ดำนะคะ นี่เราปูให้ถึงเบาะแถวที่2เลยนะคะ ก็คือพับบรรทุก นะคะ ได้ถึง900กิโลตัวนี้ก็ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ลูกค้าใช้งานได้จริง ๆนะคะ ตรงนี้สามารถพับเบาะได้ถึงด้านหน้าเลยนะคะ กว้างขวางนะคะ เป็น SUV ที่สามารถบรรทุกได้ถึงน้ำหนักถึง 900 กิโลนะคะ แล้วก็สามารถบรรทุกคนได้ถึง 7 ที่นั่งนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ใช้ดีที่สุดและขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ และตัวนี้ นี่ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะท่านไหนนะคะ สนใจก็ทักหาสาวได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ มีให้ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีเท่านั้นนะคะ นี่ เดี๋ยวดูภายในกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ นี่ภายในก็จะเป็นตัวพรม 5D นะคะ ที่ปูให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ที่ สวยเท่อีกแบบหนึ่งนะคะ คือตัวนี้นี่ค่ะ เป็นไฟเอเวอเรสต์นะคะ เป็น scuff plate แบบมีไฟนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้คือจะเป็นไฟจากโรงงานนะคะ ที่สาวติดเพิ่มเติมให้คือเป็นไฟตัวนี้เป็นไฟวิ่ง ทั้งหมดสอง step นะคะ วิ่งสลับกันนะคะ เปลี่ยนสีได้หล่อมากๆนะคะ มีทั้งไฟ scuff plate ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดู มีด้านหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ เล่นไฟทั้งคันค่ะคันนี้ ให้ดูภายในนะคะนี่ภายในกว้างขวางหรูหรานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับที่จะเป็นรถครอบครัวจริง ๆนะคะ รถ SUV ที่ใช้งานได้จริงลุยได้นะคะ สมบุกสมบันได้แล้วก็หรูหราพรีเมียมนะคะ ภายในค่อนข้างจะหรูหรานะคะ นั่งได้จริงนะคะ7ที่นั่ง แล้วก็บรรทุกของก็ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้
95
คุณลูกค้าหายห่วงได้เลยนะคะ ในราคาพิเศษเบาๆนะคะ นี่แล้วก็ช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ ที่เราจัดให้ก็มีจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย0%นะคะ ที่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นชุดแต่งเต็มแบบนี้ แต่งเต็ม full option แบบนี้ทั้งแม็กทั้งชุดแต่งนะคะ แล้วก็ไฟจัดเต็ม ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักหาสาวได้นะคะ ที่เบอร์ 0859417092 หรือ add ไลน์ ID ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ สาวจัดให้ไม่ว่าอยากได้เป็นชุดแต่งแบบไหนนะคะ ก็เลือกให้เหมาะกับตัวท่านเองนะคะ เดี๋ยวเซลล์จัดให้ไม่มีปัญหาค่ะ ก็ให้ทักมาได้เลยค่ะ โทรหรือ add ไลน์ ID ด้านล่างนะคะ ติดตาม สาวได้ทุกช่องทางที่ช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวด้วยนะคะ ที่ช่องสาว Ford Promotion นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ มีคลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายรถแต่งสวยๆมาให้ดูอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย